สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม เค หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Eyes the horror game นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น ด่านโรงเรียนกับสุนัขปีศาจแต่ผมจะเล่นโหมดพิเศษก็คือโหมดหลอกหรือเลี้ยงนะครับ ในระดับความยากปานกลาง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะกดเล่นเลย เย่อ่า ต้องดาวน์โหลดได้เหรอ งั้นก็เพื่อไม่ต้องดาวน์โหลดโอเค ระฆังจะดังเมื่อถึงเวลาพักระหว่างคาบเรียน ประตูห้องเรียนทุกห้องจะเปิดออกในช่วงเวลาพัก ซึ่งก็ผมก็ต้องไล่จิ้มฟักทองให้ได้คูณสองนะครับ ภารกิจครั้งนี้ เก็บถุงให้ครบ เอาตัวรอดแล้วก็ไล่จิ้มฟักทอง เนื้อ ด่านนี้มันยากตรงที่ว่าเราต้องคือแบบ ความรู้สึกเดิมอีกแล้ว ระบบประชาสัมพันธ์โรงเรียนพังหมดแล้ว คือมันยากไหมมันก็ยากครับ ด่านนี้เป็นด่านที่ยากนะ เพราะว่าทางออกจะสุ่มอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่าง โอ้พระเจ้า เจ้าห้องห้องมาแล้ว ไดโนเสาร์คำรามอย่างน่ากลัวเลยอย่าประตู ประตูจะเปิดในไม่ช้านี่แน่นอน ผมสัมผัสได้มันอยู่แถวๆนี้ผมทิ้งเนื้อไว้ก็เพื่อเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เมื่อกี้ฟักทองไปทางไหนแล้วล่ะเนี่ยมองไม่ทันเลย ขอบคุณประตูปิดแล้ว โอ้โล่งอก มันยกภูเขาออกจากอก สบายใจเยอะเลยครับ ยามประตูปิด คือยามที่ปลอดภัยที่สุด ไดโนเสาร์อยู่ใกล้ๆแล้วละ อยู่เนื้อด้านล่างไดโนเสาร์ไปสักทีเถอะไดโนเสาร์ โอเคไปแล้ว นี่ไงเราต้องไล่ตามน้องฟักทอง น้องฟักทองมันจะขึ้นชั้นบนนะ ชั้นใต้ดินผมรีบขึ้นชั้นบนดีกว่า ตามฟักทองไปเพื่อให้ได้คูณสอง มานี่เลยน้องฟักทอง มาดูเสียงฟักทองนี่ โอ้โหเสียงนะครับเป็นเอกลักษณ์มาก เป่าไฟ ฟู่ แล้วก็ติดอีก มา มันลงไปชั้นล่างอีกแล้วสิ ไปประกาศนียบัตรเก่าของโรงเรียน อ่าผมต้องดูดีๆแล้วซีคือจะตาถั่วไม่ได้นะมันค่อนข้างแบบ โอ้โหเข้ามาซ่อนในนี้ก่อนครับโอ้มีฟักทองในนี้ได้ไงเนี่ย ผมแอบดูผีตรงนี้ดีกว่าถ้ามันมาเราก็แค่ปิดประตู โอ้ กลัวมากครับคือเรามีประตูชั้นสองเราก็ไม่ต้องกลัวแล้ว เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ ดูสิมันคำรามแบบ โอ้มีเนื้อในส้วมได้ไงเนี่ย โอ้ผมปิดประตูปิดอีกแล้วไม่ชอบเอาซะเลยผมมือผมชอบไปโดนทำให้ประตูปิด ครูของเธอได้เขียนโน้ตไว้ข้างๆมันลงคนละฝั่งกับเราครับฉะนั้นผมก็จะลงไปฝั่งน้องฟักทองนะ แล้วมันก็ไม่สนใจเนื้อด้วย มันอยู่แถวๆชั้นฝั่งชั้นใต้ดินนะ ทางไหน ฉันมีเนื้อนะ ไปกินเนื้อสิโอ้เยี่ยมแล้วก็ชิ่งครับชิ่งเลยเนื้อชิ้นเดียวของเรานี่จะปกป้องเราจากมันได้ ผมไม่ได้ดูด้วยสิว่าทางออกอยู่ชั้นไหนเนี่ย เมื่อกี้เหตุเฉียดตายเลยนะครับคือแบบ มันใกล้มาก ไม่ผมไม่ได้เล่นกับตัวนี้นานก็ เธอเขียนโน้ตเกี่ยวกับคำสาปคำสาปในบ้านของเอมิลี่ในคฤหาสน์นั้น คำสาปถูกส่งต่อ รุ่นมาสู่รุ่นเลยเหรอก็แสดงว่ามันแบบ เหมือนมีมานานแล้วนะสิคำสาปแบบนี้ อ้าวกลับขึ้นไปทำไม เจ้าหมามันอะไรของมันเนี่ย จะลงมันก็ไม่ลงมันก็ดันไปขึ้นไปอีกเนอะ โอ้ คือผมได้เนื้อมีเนื้อสิบกว่าชิ้นแล้วใช้ไปแค่ชิ้นเดียวเองทั้งเกม อ้าวผมเก็บไม่ครบนะสิก็เลยได้แค่สิบเก้าถุง หวังว่าทางออกไม่ได้อยู่ชั้นนี่นะ ชัดครับทางออกไม่ได้อยู่ชั้นนี้ ถ้าทางออกจะสปอนจะสปอนอยู่ตรงนี้ครับ มันทำอะไรของมันเนี่ย มันอยู่ชั้นบนสุดครับ ถ้าแสดงว่าทางออกอยู่ชั้นบนผมวิ่งไปเลยแล้วกัน ห้องนี้น่ากลัวชะมัดเลย มีมีช็อก มีเสียงช็อกด้วย อืม ถุงสุดท้ายแล้ว มันอยู่ชั้นใต้ดินนะ ผมต้องรีบขึ้นชั้นบน โอ้ ผมไม่มีวิ่งด้วยสิ เฮ้ย น้องหมา เอาไปเอาเนื้อไปสักสองสามชิ้นอ่ะ ถุย หนีสิ มัน มันก็จะสนใจเนื้อครับ คือแบบอบอุ่นมาก วิ่งอยู่ได้ นี่แหละ โยนไว้อีกอ่ะ กินไปอีก กินให้อิ่มเลยวันนี้ เหมือนมันจะวิ่งมาทางเรา ผมก็จะโยนเนื้อไปอีก เอามันเปลี่ยนทางแล้ว นี่ไงครับ ทางออกเย่ ผ่านแล้ว ไม่ละขอบคุณ โอ้ เป็นอะไรที่แย่อยู่นะครับ ผมใช้เวลาไปหกนาทีห้าสิบเจ็ดวิเลย ดูซิว่ามันเชื่อมกันหรือเปล่า ไม่เชื่อมแฮะ มันไม่เชื่อมกันแฮะ ผมนึกว่าถ้าเล่นอ๋อมาคนละโหมด มันต้องเล่นโหมดมาตรฐานมันถึงปลดล็อกดาวน์ที่สอง คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมโหลดกลับมาเล่นใหม่ ก็เลยอาจปลดล็อกอะไรไม่ครบนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย้